Hello my little fish สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราตั้งใจจะมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจแล้วก็คอย support ช่องนี้มาโดยตลอด ขอบคุณนะคะที่คอยดูวิดีโอคลิปเรา ขอบคุณมากๆเลยนะที่คอยคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจผ่านถ้อยคำสวยงามเหล่านั้น ขอบคุณนะคะที่กดติดตามให้กับช่องเราด้วย ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งช่องทาง เป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถ support เราได้เช่นกันนะคะ ก็คือ Patreon แล้วก็ YouTube Channel Membership ค่ะ Patreon นะคะก็จะเป็นเหมือนอีกหนึ่งเพจนะคะในการที่เราจะสร้าง community ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะมีพวก Exclusive Video ต่างๆด้วยนะคะ เราจะมาแชร์พวก Positive Vibes ต่างๆด้วยกันนะคะ จริงๆนะที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เราก็อยากจะทำให้ community ของเรามันกระชับแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support เราด้วยนะ ถ้าคุณสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ Patreon นะคะจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่ากดไปที่ YouTube Channel Membership ก็ได้นะคะ ก็ยังไม่เคยลองนะคะว่ามันเป็นยังไงก็เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราตั้งใจจะมันจะมีแต่ละ tier ใช่ไหมคะที่คุณสามารถเลือกได้ เราใส่เป็นเอ่อเป็นสัตว์ทะเลนะคะ ก็จะมีพวกกุ้งนะคะปลาต่างๆเนาะแล้วก็มีเอ่อมี dolphin นะคะแล้วก็จะมีเอ่อ blowfish นะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ เพราะว่าแต่ละ tier นะคะ หรือว่าแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันนะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูช่องทางนั้นได้นะคะ แต่เราก็ยังทำวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นใน YouTube เลย ก็ยังเป็น Narak ASMR ของทุกคนอยู่นะคะ My Little Fish นั่นแหละค่ะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะคะ เราตั้งใจจะถามคำถามทุกคนนะคะ วันนี้เราเตรียมคำถามมาค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เราจะใช้คำถามเหล่านี้นะคะ ในการถามคุณแล้วคุณก็ตอบนะคะ ตอบในใจก็ได้นะเราอยากให้คุณตอบคำถามนะคะ กับสิ่งแรกที่คุณคิดได้เลยนะคะ จะมีคำถามตั้งแต่เป็น basic นะคะ ไปจนถึง personal นะคะ ก็คือเป็นคำถามทั่วไป แล้วก็จะเป็นคำถามค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนิดนึงนะ ตรงไหนสะดวกใจที่จะตอบก็ตอบได้เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่คุณพูดมา มันจะเป็นความลับตลอดไป ไม่มีใครรู้ละค่ะ มีแค่คุณ กับเรา โอเคนะ เราไม่บอกใครหรอกนะคะ และเราก็จะไม่เขียนชื่อคุณลงไปด้วย เพราะฉะนั้นตอบได้ตามที่คุณคิด ตอบได้ตามที่ใจคุณต้องการเลยนะ มันอาจจะดูแปลกสำหรับคนอื่น แต่ว่าเราอยากให้คุณเป็นตัวเองมากที่สุดนะคะ โอเคไหม พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะจะต้องขออนุญาตนะคะในการ ดูนะคะ เพราะว่าเรา list คำถามมาเยอะมากเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะเขียนลงไปในสมุดของเรานะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็เราได้ปากกามาใหม่ด้วย น่ารักไหมคะ เป็นเอ่อ no no problem ไม่ใช่สิ no problem อะน้องน่ารักมาก น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นปากกาลบได้ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีการลบนะคะ ใช้เป็นมันยางลบ ลบด้วย โอเคไหม พร้อมไหมคะ ทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับคำตอบนะ ไม่ว่าคุณจะตอบอะไรไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะว่ามันคือตัวคุณเองนะคะ โอเคนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับคำถามแรกกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นคำถามทั่วๆไปก่อนใช่ไหมคะ อันดับแรกเราขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ อตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณชอบอาหารประเภทไหนคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอ้จริงเหรอคะ ได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วเอ่อตอนนี้คุณกินเผ็ดได้ไหมคะ โอ้จริงเหรอคะ สุดยอดเลย โอเคค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะชอบทำอาหารกินเองที่บ้านหรือว่าไปกินที่ร้านคะ ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วเมนูที่ชอบทำกินเองอะค่ะ อาหารหรือว่าเมนูก็ได้นะคะ ที่ชอบทำเองเนี่ย เป็นเมนูอะไรอะคะ อ๋อจริงเหรอคะทำไมล่ะ โอเค อ๋อ ค่ะ โอเค แล้วถ้าเป็นร้านอาหารล่ะคะ ที่ชอบมากที่สุดนะเลือกมาสองร้านนะคะแล้วบอกเรามาเลยนะ ค่ะ อีกร้านหนึ่งค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ขนมหวานที่ชอบล่ะคะ ชอบขนมหวานแบบไหนนะ โอเคค่ะ โอ้ดีมากเลยอะเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ แล้ว ถ้าสมมตินะคะ อันนี้เป็นแบบสมมตินะ ถ้าคุณมี cheat day หนึ่งวันที่คุณสามารถเลือกกินอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ทั้งวันนะคะ โดยที่มันไม่ส่งผลต่อโภชนาการ ก็คือจะไม่ส่งผลว่ามันจะอ้วนเกินไปไหม หรือว่าจะมีน้ำตาลไขมันอะไรมากเกินไปหรือเปล่า ใช่ค่ะ เลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ อยากให้วันนั้นคุณจะได้กินอะไรคะ จริงเหรอคะโอ้เราชอบเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค แล้วอาหารที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ในชีวิตจริงคุณกินไปล่าสุดเมื่อไหร่คะ โอ้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังแล้วก็การ์ตูนนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นหนังหรือว่าการ์ตูนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะ เอาตามที่แบบว่าสะดวกแล้วก็ชอบเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นหนังหรือว่าการ์ตูนประเภทไหนที่ชอบดูมากที่สุดคะ อ๋อ จริงเหรอคะเนี่ย ชอบดูเหมือนกันค่ะ โอเค แล้วตอนนี้ถ้าแบบว่าเอาเป็นเรื่องที่แบบโปรดมากๆแบบอยู่ในใจเลยนะคะ คิดมาเป็นชื่อแรก คือหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องอะไรคะ โอ้ ดีเหรอคะ อันนี้ดีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้เลยน่าสนใจมาก ค่ะ เอ่อ แล้วปกติอะค่ะคุณมีตัวละครในดวงใจไหม ใช่ค่ะ ก็ โอเคค่ะ ทำไมถึงชอบตัวละครนี้อะคะ อ๋อ จริงเหรอคะ โอเคค่ะ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะก็คือถ้าในหนึ่งวันนะคะ คุณสามารถใช้ชีวิตตามหนังหรือว่าการ์ตูนได้หนึ่งเรื่อง คุณอยากจะให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องอะไรคะ โอเคค่ะ สะกดยังไงนะคะ โอเค โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วทำไมถึงอยากให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องนั้นนะคะ อ๋อ จริงเหรอหุยน่ารักอะ ค่ะ โอเคเลย โอ้ยดีมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะเราจะถาม กี่ยวกับเรื่องของหนังสือบ้างนะคะ ก็ตอบเท่าที่คุณอยากตอบเหมือนกันนะคะ โอเค หนังสือตอนนี้ค่ะเป็นเล่มที่ชอบที่สุดคือเล่มไหนคะ โอเค ค่ะ แล้วทำไมถึงชอบอะคะ อ๋ออ๋อจริงเหรอคะ เอ๊ะเหมือนจะเคยได้ยินนะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจน่าจะยังไม่เคยอ่านนะคะ โอเคค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าณตอนนี้นะคะคุณคิดว่า คุณอยากจะแนะนำหนังสือ อะไรให้กับเรานะคะอ่าน ขอหนึ่งเล่มก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะจดชื่อไว้อย่างดีเลย เล่มนี้ดีใช่ไหมคะ อ๋อทำไมอะคะทำไมถึงคิดว่าเราควรจะอ่านเล่มนี้ อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะจดไว้ใน list นะคะแล้วก็จะไปหาอ่านนะแล้วเดี๋ยวเรามาบอกนะคะว่าเป็นยังไงโอเคค่ะขอบคุณนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ คุณชอบเที่ยวแบบไหนคะจะเป็นแบบพวกผจญภัยหรือว่าคุณจะเป็นสายแบบพักผ่อนหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนดีคะหรือจะเป็นสายอย่างอื่นก็ได้คุณชอบเที่ยวประเภทแบบไหน จริงเหรอคะ โอ้ โอเค ทำไมอะคะ อ่า โอเคโอเค จริงๆก็ make sense เนาะ <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะแล้วตอนนี้นะคะอยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดณตอนนี้เลยหนึ่งสองสาม โอเค ค่ะ โอเคเลย ต่อไปค่ะก็เหมือนเดิมนะคะคุณมีสถานที่เที่ยวแนะนำให้กับเราไหม คุณคิดว่าเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนดี อ๋อจริงเหรอคะ มันมีอะไรบ้างที่นั่นอะ อ่าโอเค โอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะเดี๋ยวสายต้องจดไว้ใน list แล้ว ขอบคุณนะคะ โอเค ต่อไปนะคะสุดท้ายนะคะของอ่าเป็นช่วงของคำถาม basic นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีทั้งเงินและเวลาอย่างไม่จำกัด คุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด เอาแบบที่ไหนก็ได้เลยนะจะเป็นในโลกหรือว่านอกโลกก็ได้นะคะอะไรก็ได้ โอ้ โอ้สุดยอดเลยแล้วในนั้นมันมีอะไรบ้างอะคะ โอ้จริงเหรอ โอ้ มีอีกไหม ค่ะ โอ้คนนี้ก็เป็นนักเล่าเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยชอบมากเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอ้สุดยอดเลย จริงๆถ้าเราแบบว่ามีอิสระได้ขนาดนั้นก็คงดีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อไปนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับคำถามต่อไป อ่าต่อไปเราจะไปถามเกี่ยวกับคำถามที่ค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าสะดวกที่จะตอบก็สามารถตอบได้นะคะ แต่ว่าอันไหนที่รู้สึกว่าอึดอัดนะคะแล้วไม่อยากตอบก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วงนะเราเข้าใจค่ะ โอเค โอเค ต่อไปเป็นคำถามส่วนตัวนะคะ อันดับแรกนะคะคนอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ โอเคค่ะ โอเค ค่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ โอเค แล้ววันเกิดปีนี้ตั้งใจจะทำอะไรคะ โอ้ จริงเหรอคะ โอ้ เท่อะ โอเคค่ะ เฮ้ยน่าสนใจมากเลย ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ แล้วอะไรเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองปีนี้คะ อะไรก็ได้ค่ะที่อยากได้ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถามว่าเอออยากจะขอให้คุณนะคะเล่าเกี่ยวกับชีวิตในแต่ละช่วงวัยที่เราจะบอกนะคะเล่าให้เราฟังสั้นๆก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นช่วงอายุที่ยังไม่ถึงนะคะ คุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไงในช่วงอายุนั้น โอเคไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราก็เริ่มจากตอนที่คุณอายุสิบขวบอะค่ะ ตอนนั้นชีวิตคุณเป็นยังไงอะคะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อใช่สนุกใช่ไหมคะ โอเค อ่าใช่ใช่ใช่ ได้เล่นเหมือนกันค่ะ ค่ะ โอเค โอเคเลย แล้วถัดมาถ้าเป็นช่วงตอนอายุยี่สิบอะค่ะ ตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ อ๋อ โอเค เข้มข้นเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ คงเป็นวัยแบบว่า กำลังแบบอยากรู้อยากลองด้วยใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ ต่อมานะคะเราช่วงตอนอายุสามสิบละค่ะ คุณ มีชีวิตเป็นยังไงคะ ค่ะ หรือว่าเอาตามที่คุณคิดว่าคุณจะเป็นก็ได้ค่ะ อ่า ดีเลยนะคะแบบนี้ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ถ้าคุณคิดว่าหลังจากคุณอายุสี่สิบไปเรื่อยๆเลยอะ คุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไงคะ ค่ะ ก็คงเป็นแบบว่าแต่ละช่วงอายุใช่ไหมคะที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นใช่ไหม โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะถามเกี่ยวกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวนะคะ คำถามต่อไปนี้นะคะ คุณจะตอบเป็นชื่อใครก็ได้นะคะ ตอบเป็นในใจก็ได้นะคะ จะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวก็ได้นะ โอเคไหม ตอนนี้นะคะอยากจะถามว่าล่าสุดนะคะคุณโทรหาเพื่อนหรือว่าครอบครัววันไหนหรือว่าเมื่อไหร่คะ ค่ะ โอเค ค่ะ โอเคเลย แล้วคุยกันนานไหมคะ โอ้ โอเคค่ะ อืม แล้วตอนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณอยากกอดใครมากที่สุดคะในบรรดาเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้คุณอยากขอบคุณใครมากที่สุดคะ ค่ะ โอเค อืมแล้วอยากเล่าเรื่องราวให้ใครฟังมากที่สุดคะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อยากขอโทษใครมากที่สุดคะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ และตอนนี้รู้สึกว่าอยากให้อภัยใครมากที่สุดคะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อความสัมพันธ์แบบแฟนหรือว่าคนรักนะคะ อยากถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ ค่ะ อ่าโอเคเลย ค่ะ แล้วเขาคนนั้นดูเป็นคนดีที่คุณต้องการหรือเปล่าคะ ค่ะ อ่าโอเคโอเคเข้าใจได้ค่ะ โอเค แล้วตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากใช้เวลาร่วมกับเขาไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อตอนเนี้ยนะคะคุณอยากขอบคุณเขาเรื่องอะไรมากที่สุดคะ ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะคะเกี่ยวกับแฟนหรือว่าคนรักคุณอยากบอกอะไรกับเขามากที่สุดคะ ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ดีเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ โอเคเป็นคำถามหมวดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะตอนนี้คุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวเองบ้างคะ ค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอเคเลย ไม่เป็นไรค่ะ ใช่เพราะว่าเราก็จะ ให้อิสระในการที่คุณจะตอบนะคะเลือกจะตอบอะไรก็ได้ใช่ไม่เป็นไรค่ะก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะว่าไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกนะ ค่ะ โอเคต่อมานะคะคุณคิดว่าคุณอยากขอโทษตัวเองในเรื่องอะไรคะ ค่ะ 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 โอเคค่ะ อ๋อ โอเคค่ะเป็นเรื่องเข้าใจได้นะคะหลายๆคนก็เป็นเราก็เป็นเหมือนกันค่ะ ค่ะ โอเค เราว่าคำถามต่อไปน่าจะรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ แล้วคุณอยากขอบคุณตัวเองในเรื่องอะไรคะ ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะบอกบอกได้หมดเลยใช่ จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่เราอยากขอบคุณตัวเองเพราะว่าก็มีแต่ตัวเราอะค่ะที่ว่ามันสู้กับทุกอย่างมาหมดแล้วใช่ไหมโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ ใช่ ขอบคุณมากกว่านี้ก็ได้ ค่ะ โอเค อ๋อ ค่ะโอเคเลย ต่ มานะคะเราก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าอ๋อเกือบเกือบสุดท้ายค่ะขอโทษทีค่ะจะเป็นเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับว่าตัวคุณนะคะอยากบอกอะไรกับคุณในอดีตนะคะ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอดีตก่อนนะ คุณอยากจะบอกตัวเองในอดีตว่าอะไรคะค่ะค่ะโอเคโอเคค่ะ สั้นๆใช่ไหมคะ แล้วคุณอยากจะบอกกับตัวเองณปัจจุบันวินาทีนี้ว่าอะไรคะเริ่มเลยค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคต่อมานะคะคุณอยากจะบอกกับตัวคุณเองในอนาคตว่ายังไงคะค่ะเอาอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะโอเคเลยโอเคขอบคุณนะคะต่อมานะคะเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะเราจะถามว่าคือปกติเนี่ยเราจะถามเป็นคำถามใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราจะเป็นคำขอละกันนะคะเราจะไม่ถามว่าคุณรักตัวเองไหมแต่เราจะขอให้คุณรักตัวเองนะคะแต่เราขออนุญาตถามว่าคุณคิดว่าอะไรคือสองเหตุผลที่ทำให้คุณควรรักตัวเองคะประมาณว่าแบบคุณคิดว่าใช่ค่ะใช่อะไรคือสองเหตุผลที่คุณควรรักตัวเองคะใช่ทำไมคุณควรรักตัวเองค่ะค่ะอ๋อโอเคเลยค่ะอันต่อไปค่ะโอเคโอเคนั่นแหละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคำถาม basic แล้วก็ personal ต่างๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจเราแล้วก็บอกความลับเหล่านี้ให้เราฟังนะคะและเราก็จะบอกว่าความลับเหล่านี้ก็ได้ถูกเก็บไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะสมุดเล่มนี้นะคะก็จะเก็บความลับไว้อย่างดีนะความลับตรงนี้เราก็จะมีแค่คุณกับเราที่รู้นะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเราปิดปากเงียบสนิทเลยโอเคไหมขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ชอบนะคะแล้วก็ดูคลิปของเรามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจเราให้เรารู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ Have a good life Have a good night. Bye bye.